ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆนะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ yutthapong ด้วยนะครับวันนี้ผมมีราคาทุเรียนมาฝากพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมราคาวันนี้ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับผม ก็ เป็นราคาที่ ลงรับซื้อนะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสำหรับใครที่มีก็อยากจะติดต่อก็ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับหรือใกล้เคียงกับลงใกล้ๆก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถขายตรงนั้นได้เลยนะครับผม ทุกการติชมทุกการคอมเมนต์คือกำลังใจที่ดีของพวกเรานะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมหรือใครจะสอบถามอะไรก็ได้เลยนะครับวันนี้ราคาทุเรียนประจำวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้าผมเริ่มให้ที่หมอนทองนะครับ เอ บี อยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับน้ำหนัก สองถึงหก กิโลกรัม เกรด C อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับน้ำหนัก สองถึงหก กิโลกรัมนะครับแล้วก็ เกรด D อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับ เกรด D จะมีไซส์ขนาดเล็กนะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดหก กิโลถึง หนึ่งจุดเก้า นะครับไม่ถึงสองกิโล แล้วก็ เอ บี ซี อยู่ที่สองร้อยสิบครับ C ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สองถึงหก กิโลกรัมครับต่อกันที่ก้านยาวครับก้านยาว เอ บี อยู่ที่ สองร้อยสิบ บาทครับน้ำหนัก สองถึงห้า กิโลกรัมนะครับเรียกว่าราคาสูง กันเลยทีเดียวนะครับส่วนพวงมณี เอ บี อยู่ที่สองร้อยสิบ บาทครับน้ำหนัก หนึ่งจุดหก ถึง สี่ กิโลกรัมนะครับแล้วก็กระดุมนะครับกระดุมอยู่ที่ เอ บี สองร้อยสิบ บาทบวกนะครับสองร้อยสิบ บาทบวกด้วยน้ำหนัก หนึ่งจุดหก ถึง ห้า กิโลกรัมครับ ส่วนชะนีวันนี้ไม่มีนะครับวันนี้หาชะนีไม่เจอนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับหวังว่าทุกท่านจะถูกใจนะครับแล้วหากเป็นประโยชน์กับพ่อพี่น้องได้บ้างนะครับผมก็หากผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับผม เอ่อวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดูว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาลงให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ